ความเงียบในห้อง 312 ห้อง 312 เป็นห้องสุดท้ายของตึกเก่าโรงพยาบาล ห้องนี้เคยเป็นที่รักษาผู้ป่วยโรคร้ายแรง ก่อนจะสิ้นลมหายใจลงอย่างโดดเดี่ยว พยาบาลใหม่คนหนึ่งชื่อพิมพ์ ได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดห้อง 312 เธอรู้สึกขนลุกวาบตั้งแต่ก้าวเข้าไปในห้อง บรรยากาศอึมครึม เงียบสงัดราวกับไม่มีชีวิตชีวา เครื่องมือแพทย์เก่าๆ ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าฝุ่น เครื่องวัดชีพจรยังคงแสดงค่าเป็นเส้นตรงเรียบ แสดงถึงการสิ้นสุดของชีวิต ในขณะที่พิมพ์กำลังกวาดพื้นอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีคนเรียกชื่อเธอจากปลายเตียง เธอหันไปมองแต่ไม่พบใคร เธอคิดว่าคงเป็นความเหนื่อยล้า จึงรีบกวาดพื้นให้เสร็จ แล้วรีบออกจากห้อง คืนนั้น พิมพ์ฝันร้าย เธอเห็นผู้ป่วยในห้อง 312 ลุกขึ้นมานั่งบนเตียง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมาที่เธอด้วยความโกรธ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัว เช้าวันต่อมา พิมพ์ตัดสินใจกลับไปที่ห้อง 312 อีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เครื่องวัดชีพจรที่เมื่อวานยังคงแสดงค่าเป็นเส้นตรง กลับมีความเคลื่อนไหวขึ้นลงเล็กๆ น้อยๆ เธอรีบวิ่งออกจากห้องไปแจ้งหัวหน้าพยาบาล แต่เมื่อกลับมาที่ห้องอีกครั้ง เครื่องวัดชีพจรกลับเป็นปกติเหมือนเดิม แต่บรรยากาศในห้องกลับหนักกว่าเดิม เธอค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้เตียงผู้ป่วย จู่ๆ ก็สังเกตเห็นเงาบางๆ นั่งอยู่ที่มุมห้อง เงาของผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างโปร่งแสง นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่เบาๆ ดวงตาของเธอมองมาที่พิมพ์ด้วยความเศร้า พิมพ์รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็พยายามกลั้นใจถามออกไปเบาๆ ว่า คุณเป็นใครคะ เงาของผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น มองมาที่พิมพ์ด้วยแววตาที่เศร้าสร้อยยิ่งกว่าเดิม ฉันชื่อลินดา ฉันตายที่นี่ ฉันติดอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว เสียงของเธอแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบ ลินดาเล่าให้พิมพ์ฟังว่า เธอเสียชีวิตด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาไม่หาย ความตายของเธอมาอย่างกะทันหัน ทำให้เธอไม่มีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างที่ยังค้างคาใจ เธออยากจะขอให้พิมพ์ช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอ เพื่อที่เธอจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี พิมพ์รู้สึกสงสารลินดาเป็นอย่างมาก เธอจึงสัญญากับลินดาว่าจะช่วยทำตามที่เธอขอร้อง หลังจากนั้น พิมพ์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลินดาอย่างสม่ำเสมอ และทุกครั้งที่ทำบุญ เธอก็จะรู้สึกว่าลินดามีความสุขมากขึ้น วันหนึ่ง พิมพ์รู้สึกได้ว่า ลินดา เธอมาบอกลาพิมพ์ด้วยน้ำเสียงที่สงบ ขอบคุณนะที่ช่วยฉันพิมพ์ ฉันจะได้ไปเกิดใหม่แล้ว หลังจากนั้น ลินดาค่อยๆ จางหายไปทีละน้อย จนกระทั่งหายไปจากสายตาของพิมพ์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ นะครับ ขอบคุณครับ